วันนี้จะมาตัดเอาผักตุ๊ด ผักกะตึกกันนะครับ ตุ๊ด ผักกะตึก หลายชื่อ ก้ามปู ผักจามจุรีสีทอง ผักซึก เจน มีตั้ง 14 ชื่อ เอายอดอ่อนไปนึ่งกับน้ำพริก หรือจะแกงก็ได้ ได้ประโยชน์ด้านการระบายท้อง ได้ประโยชน์ด้านแก้โรคผิวหนัง ประโยชน์หลายอย่าง กิ่งต่ำๆ หน่อยทีเนี้ย ยอดสวยดี อ่อนดี วางนี่ก่อน ยอดสวยจังเลย สวยดี ยอดอ่อน โอ้ วันนี้ได้นึ่งละ กับน้ำพริกละ ผักตุ๊ด ผักขะตึก ตุ๊ด ผักขะตึก นี่ผักตุ๊ด ผักขะตึก นี่ผักตุ๊ด ผักขะตึก ยอดสวยดี อ่อนดี จะเอาไปนึ่งกับน้ำพริก นึ่งกับผักชะอม ผักแหละ ผักละ ผักตุ๊ด ผักขะตึก หรือพฤกษ์ หรือกะซึง กะแซก็เรียก กะไพก็เรียก จามจุรีสีทองก็เรียก เจนก็เรียก ซึกก็เรียก มะรุมป่าก็เรียก ซุงรุ้งก็เรียก ก้ามปูก็เรียก ตะโกก็เรียก มะขามโคกก็เรียก มีตั้ง 14 ชื่อนี่ เอายอดอ่อนอย่างนี้นะครับ ยอดอ่อน ฝักอ่อน ใบอ่อนๆ เนี่ย ไปนึ่งหรือไปแกง ประโยชน์ก็จะมีต่อร่างกายได้ ช่วยเจริญอาหารนะครับ รักษาโรคผิวหนัง รักษาแผลในปาก ในลำคอ เหงือก ดับพิษร้อนให้เย็นนะครับ เนี่ย ยอดสวยจังเลยเนี่ย กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับพี่น้อง อย่างเงี้ย สวยจังเนี่ย สวยจัง